สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ คลิปนี้ก็มาทำงานครับ อ้าว ตำรวจตั้งด่านบอก ใช่ อย่าตั้งนะผมไม่ได้แบบขี่มา ลืมอยู่กับรถอีกคันครับ วันนี้เด็กน้อยไม่ได้มานะครับเด็กน้อยไปวิ่งหิน วันนี้ผมไม่ได้ขับรถดำเด็กน้อยไปวิ่งหินแทนครับ ตำรวจหรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าประสบการณ์ครับ เล่าประสบการณ์ Facebook ผมเจอบล็อก3 วัน เนื่องจากว่าเนื้อหา ผิดกฎชุมชนครับ ละเมิดกฎอะไรประมาณนี้แหละ คือก่อนหน้านี้ถ้าคนที่ติดตามผมใน Facebook เนาะโอ้ ไม่ใช่ครับเป็นแมคโคร เสียจรหรือเปล่าโอ้เปิดทางน้ำครับน้ำท่วมเนาะ จะเป็นเสียโจย อ่ะเรากันต่อครับ ผมโพสต์รูปแม่บ้านผม แฟนผมนี่แหละครับ แล้วก็ผมตอบคอมเมนต์ Facebook เนี่ยเขาจะไม่ให้มีคำที่ว่า แบบที่มันรุนแรงจะเป็นคำที่ว่าฆ่า ยิง ตัดอะไรประมาณนี้แหละห้ามมีนะครับเพราะว่า ผมเอาไปตอบคอมเมนต์ FC แล้วก็ เพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในเฟซครับ ผมเจอ2 ครั้งนะครับรอบแรกเนี่ย เจอควบคุมเฟซ16 วันแล้วก็บล็อก1 วันหรืออะไรจำไม่ผิดแต่รอบนี้น่าจะหนัก เจอบล็อก3 วันครับตอนนี้โพสต์ไม่ได้ กดไลค์ไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้ ดูได้อย่างเดียวครับ Facebook เจอบล็อก3 วันน่าจะคุมเฟซอีกเป็นเดือนนะ <laughs> ซวยเลยครับ เมื่อวานงานเยอะมากเมื่อวาน5 งานผมออกจากบ้านตี 4 ตี 4ได้800ตี 4 800แต่เสียใจครับโพสต์ไม่ได้ แล้วก็ไปแก้วิเศษเปลี่ยนยางรถพ่วง10 กว่าเส้นนี่แหละอันนั้นได้ 2,450 แล้วก็มาทำรถขี้ยาง300แล้วก็ไปปะยางรถตัก เชยพืชผล 1,000 บาทอยู่ที่ตะคง แล้วก็มาทำรถ3 ทุ่มอยู่ที่โนนสำราญในนี้ก็800ผมเฉลี่ยรวมดูแล้วมัน 5,000 กว่าบาทเมื่อวาน หมดน้ำมัน600ครับ วันนี้งานแรกมาที่ลำดวน นี่ครับ ไปทำรถเสียตัวครับเสียตัว <laughs> ตอนนี้เฟซโพสต์ไม่ได้เลยครับโอ้เซ็งมากเลย ต้องรวบรวมภาพ ไปโพสต์ครั้งเดียวเมื่อที่ Facebook ปลดล็อกนะครับ ตอนนี้เจอบล็อก 3 วัน เสียตัวบอกว่าอยู่แถวคลังน้ำมันพีทีนี่จะถึงแล้วนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ลำดวน อำเภอลำดวนนะครับ ไหนอะเสียตัวว่าอยู่ตรงคลังน้ำมัน ไม่เห็นเลย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เมื่อคืนเสร็จงานก็กลับถึงบ้าน5 ทุ่ม 5 ทุ่มตรงเป๊ะเลยครับ ยังไม่ได้นอนตั้งแต่โมงจะงานอะไรนี่ เฮ้ยงานอะไร งานบวชหรือเปล่า เอ๊ะใครจะบวชช่วงนี้เนาะ โอ้ งานศพครับ ขบวนยาวเหยียด ไปที่ไหนบอ ขอให้โชคดีกับภพภูมิใหม่นะครับ โอ้ไม่ใช่สิ โอ้ไม่ใช่งานศพ <laughs> พูดบาปเขาแห่อะไรหรือเปล่านะโอ้แห่ธรรมาส ธรรมาสธรรมาส อ่ะเจอเสียตัวแล้วเสียตัวจอดฝั่งนู้นครับ นี่รถเสียตัว จริงๆชื่อเสียตัวนะ แต่ตำรวจเรียกเสียตัว รู้จักไหมเสียตัวเสียตัว แต่ถ้าภาษาลาวกับเสียตัวตัวนี่คือโกหกนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวลงไปดูแตกล้อไหน บอกแล้วอย่าแปะสติ๊กเกอร์ช่างเขียว นี่ครับ <laughs> โอ้ อย่างโหดเลย อย่างโหดเลย ขับรถอยู่ในย่างแตก สายปลาสายปลา ฮะ หาขายนะ ต้องหาปลาขายเลยบอกเสมอนี่
เมียรักขายหมดหรอ
บอก คนซื้ออะไรเดี๋ยวปลาดุกเหรอ
ปลาดุกน้ำปลาคอ
เสียตัวครับ
เย็นเลยอย่างนะ
ใส่ จะอันนี้ยางแก้มบ่
บ่อย่าง
อ๋อยางอะไรตอนนั้นเอ้ยเขาใส่ตอนไหนแม่นบ่ ไล่นี่บ่คือเนาะ
ผมเพื่อว่า 11อาบ่
นี่ ไล่นี่ ก็ไปเปลี่ยนในไผวะ โอ้เปลี่ยนในเซบินไล่นี่บ่คือมันถ้ามันหัวเท่านี้มันชอบบวมนำ
พูดยังสองสิบ
นี่นะ นี่นะ
นั่นแหละ
อ๋อ
นั่นแหละมูมัน
บอกเอ้าคือว่ามูมันแล้วตอนนั้นคือแตกเร็ว ฮะ
ยังแค่นี้เหรอ
บ่ อ่ะเปลี่ยนยางครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ